ในสมัยพุทธกาล มีพราหมณ์ทำพิธีส่งวิญญาณด้วยการสวดมนต์คล้องมาลัย ล้างบาปด้วยน้ำและเชื่อว่าสามารถส่งผู้ตายขึ้นสวรรค์ได้ นายบ้านคนหนึ่งชื่อสิพันธกบุตรจึงทูลถามพระพุทธเจ้าว่า พระองค์สามารถทำให้คนตายขึ้นสวรรค์ได้เช่นพราหมณ์หรือไม่ พระพุทธองค์ทรงตอบด้วยอุปมาอันลึกซึ้งว่า ดูก่อนนายคามณีเปรียบเหมือนบุรุษโยนหินก้อนใหญ่ลงในน้ำลึกแล้วคนทั้งหลายพากันสวดอ้อนวอนให้หินนั้นลอยขึ้น เจ้าคิดว่าหินจะลอยขึ้นได้ เพราะการวิงวอนนั้นหรือ คำตอบคือไม่ เช่นเดียวกันบุคคลที่ทำบาปด้วยกายวาจาใจ เมื่อถึงวาระสุดท้าย แม้ใครจะสวดภาวนาอ้อนวอนอย่างไร ก็ไม่อาจเปลี่ยนผลกรรมที่เขาก่อไว้ได้ ธรรมสอนใจตอนนี้เตือนให้เราเข้าใจว่า ผลกรรมเป็นของเฉพาะตัว ใครทำดีได้ดี ใครทำชั่วย่อมได้รับผลของการกระทำตนเอง อย่าหลงเชื่อในพิธีกรรมหากแต่จงสร้างเหตุแห่งความดีด้วยตนเองอย่างแท้จริง สาธุ